โอเค วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ ให้ฟัง ให้เป็นอุทาหรณ์เนาะ เป็นคำไว้เตือนใจตัวเองนะครับ ครับ พระท่านพูดนะครับ บอกว่า เอ้ย ไอ้คนอยู่ในวัดเนี่ยจะตกนรกกันหมดแล้ว แต่ไอ้คนที่ตกปลาอยู่จะขึ้นสวรรค์นะ ฟังอันนี้แล้วเป็นไงครับ รู้สึกว่าเป็นไงครับ มันจะเป็นไปได้ไงนะครับ คนทำบุญตักบาตรอยู่นะครับ จะตกนรก อ้าว คนตกปลาอยู่จะขึ้นสวรรค์นะครับ โอเค มีอยู่วันหนึ่งนะครับ เป็นวันพระนะครับ ก็มีญาติโยมมาเต็มเลยนะครับ มาทำบุญตักบาตรนะครับ ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับ มาทำบุญตักบาตรกัน มาถวายข้าวสารอาหารแห้งนะครับ มาทำบุญ มาใส่มาอย่างดีนะครับ คิดว่าตัวเองทำดีนะครับ เราตักบาตรทำบุญปุ๊บ เผอิญมองไปเห็นคนตกปลานะครับ คนตกปลาอยู่ข้างๆ วัดบ่อ มีบ่อน้ำอยู่นะครับ ก็เลยไปบ่น บ่น พูดออกมา โอ้ย ช่างใจบาปแท้น้อ วันพระวันเจ้ายังไม่รู้จัก จะตกนรกเอา ไม่รู้จักทำบุญ วันพระวันเจ้าไม่รู้จักทำบุญอะไร ตกปลา โอ้ ว่าต่างๆ นานานะครับ ส่วนคนที่ตกปลาอยู่นะครับ ก็มองไป มองไปคนที่ทำบุญ ที่ทำกันบุญกันเต็มเลยนะครับ คนที่ปักปลาก็ตกปลาอยู่นะครับ ก็บอกว่า โอ้ อนุโมทนาสาธุด้วยครับ กับคนที่ทำบุญครับ อนุโมทนาสาบุญด้วยครับ บ้านผมไม่มีอะไรกิน ก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ป่วยไม่สบาย งานก็ไม่มีทำ ผมเลยต้องมาตกปลาหาเลี้ยงครอบครัว ผมไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญ ผมขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ นี่ไง <laughs> นี่ไงนะครับ เหตุผลนะครับ พระท่านก็เลยพูดเปรียบเปรยมาว่านะครับ โอ้ คนที่อยู่ในวัดจะตกนรกหมดเนาะ ส่วนคนตกปลาจะขึ้นสวรรค์เฉยเลย นะครับ เวลาทำบุญนะครับ มันเป็นกายกรรมนะครับ แต่ว่าเราต้องมีวจีกรรม มโนกรรมด้วยนะครับ ไม่ว่าเรากายเราทำดีแล้ว เราก็ต้องพูดดีด้วย คิดดีด้วยนะครับ อย่าให้เป็นแค่กายนะครับ เรื่องนี้มันสอนว่า เหมือนทางโลกจะบอกว่า จะสอน ทางโลกจะสอนว่า ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำขาวดำอยู่ที่ทำตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางโลก ที่คุยกันที่บอกกันนะครับ เห็นไหมทางโลกก็จะเห็นแค่การกระทำถูกไหมครับ แต่ทางธรรมไม่ใช่ ทางธรรมอยู่ที่เจตนานะครับดูที่เจตนาล้วนๆนะครับ คนทำบุญอยู่ นะครับ บุญอยู่แต่ใจคิดอกุศลนะครับ ใจไปแช่งคนอื่น ว่าคนอื่นเลวอย่างนู้นคนอื่นทำไม่ดีอย่างนี้นะครับ แล้วจะได้อะไรกับการเข้าวัดนะครับ กับอีกคนนึงที่มีโอกาสที่จะได้ทำ แต่จิตใจเขาดี นะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับคนที่ทำดีด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เขาได้นะครับ แต่ส่วนต้องเลี้ยงอาชีพครอบครัวไปนะครับ คนตกปลาคนนั้นน่ะ หลังจากเขา หาเลี้ยงกินจาก ครอบครัวให้แล้ว เขาอาจจะไม่ตบยุงสักตัวก็ได้มดสักตัวเขาอาจจะไม่ฆ่าก็ได้ นะครับ เขาอาจจะใจบุญก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราวัดกันไม่ได้เลยในการกระทำนะครับ ในเรื่องของธรรมะวัดกันที่จิตใจและเจตนาล้วนๆเลยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ประโยชน์ที่ว่า ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำขาวดำอยู่ที่ทำตัวนะครับ ใช้กับธรรมะไม่ได้นะ ธรรมะใช้นี่ครับ จิตใจนะครับ เจตนาล้วนๆนะครับ นี่ก็ฝากไว้นะครับ ประโยคนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วผมจะหาสาระดีๆมาเพิ่มเติมให้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ